เก่งมากอาจารย์แกก็ไม่รู้หรอกอืม
นะเป็นมะเร็ง ectocervix ซึ่งมะเร็งของ ectocervix เนี่ย
นี่กลมๆนี่คืออะไร
ก็คือพวกเอเขาเรียกอะไรมาเออมะเร็งบริเวณ cervix นี่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี ใช่ไหมคะ เอช พี วี Human Papilloma Virus เอ่อซึ่ง type ที่ most common ก็คือ type สิบหกกับสิบแปดแต่จริงๆ type อื่นก็เจอได้นะคะได้อันนี้ก็สรุปว่าเป็นมะเร็งบริเวณ ectocervix ectocervix แต่อันนี้
อาจารย์คะตรงนี้เห็นก้อนมะเร็งไหมคะ
อ๋อ ก็ตรงขาวๆเลย น่าจะใช่แถวนี้เอออ๋อ แต่เขาบอกว่าดูอย่างนี้จะเห็นชัดกว่า
อันนี้ก็จะเป็นซีสของ ovary แต่เป็น simple cyst
เออต้องดูแบบ เดี๋ยวนะเออต้องดูตรงนี้เห็นเป็นแฉกๆเห็นเป็นเนื้อยุ่ยๆ
นะคะก็คือเป็นซีสแต่ว่า อาจารย์ก็ดูมาแล้วว่าค่ะว่าเป็นซีสแบบ
ดูเห็นไหม
นะคะเพราะแล้วอันนี้คือ follicular cyst
ต้องดูตรงอย่างเงี้ย เห็นเป็นเนื้อยุ่ยๆเนื้อยุ่ยๆตรงนี้
ใช่ไหมคะไอ้ cystic follicle ก็คือไข่หลุดไปแล้วใช่ไหมคะก็คือเป็น
เพราะว่ามันเป็นด้านด้านล่างสุดเลยตรง ectocervix
simple cyst ธรรมดา
นะ เห็นเป็นก้อนยุ่ยๆตรงเนี้ยยุ่ยๆเห็นไหมยังหยิกหยักหยิกหยักตรงนี้เห็นไหมเป็นมะเร็งของ
ซึ่งจริงมันอาจจะ ไม่
ectocervix ส่วนอันนี้เป็นมะเร็งของอะไรคะ
อาจารย์
อ่ะมะเร็งคือตรงนี้ มะเร็งคือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้หนูว่ามันอยู่ส่วนไหนแล้วนะ น่าจะเป็น endocervix นะ endocervix นะ เป็นมะเร็งของ endocervix ซึ่งจริงๆ มันก็อยู่เลย ectocervix ไปหน่อยนึง อันนี้ก็เกิดจากเชื้อ เอช พี วี เหมือนกันนะ อันนี้ most common เลย most common ซึ่งจริงๆ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ most common คืออันนี้พูดผิด most common คืออันนี้ซึ่งมะเร็งตรง ectocervix เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นมะเร็งตรง transition ก็ได้ transition zone แปลว่าโซนระหว่าง ectocervix กับ endocervix ใช่ อันนี้อันนี้ most common แต่อันนี้ก็เจอได้
อาจารย์คะ
สองอันนี้เกิดจาก เอช พี วี ทั้งคู่
ไอ้เนื้อมะเร็งคือไอ้ที่มัน
เออ อ๋อใช่ที่ที่เออ
ย่อยๆออก
มันจะเป็นเนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ แล้วเป็นเนื้อเดียวกันหมด ใช่
อ๋อแล้วอันนี้ก็คืออยู่ตรงข้างบน
เออ ใช่ใช่ไอ้ตรงที่เป็นแฉกๆอืมใช่ เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเลยเอ้ยด้านล่างๆใช่ หรืออาจจะตรง
อันนี้ ectocervix อันนี้ endocervix
transition zone ก็คือรอยต่อระหว่าง endo กับ ecto ได้ ส่วนอันนี้เป็นมะเร็งของอะไรเอ่ย อ่าหนูจะเห็นว่ามันอยู่ในไหนคะ อยู่ในโพรงมดลูกเลย
อยู่ในโพรง
น่าจะเป็นมะเร็งของอะไรคะ endometrial ใช่ไหมคะ endometrial จะอยู่ติดกับโพรงมดลูก อันนี้เป็น endometrial carcinoma นะแต่อันนี้เหมือนเหมือนว่า ovary เขาก็มีซิสอยู่ด้วยนะมีซิสที่ ovary เขาเรียก follicular cyst ป่ะนะ น่าจะใช่ ใช่ปะ follicular cyst เออ ไม่รู้ซิสอะไรแต่ว่ามีซิสอ่าได้ อันนี้เป็น endometrial carcinoma เออใช่อ๋อซิสตรง ovary ตรงนี้มีซิสตัวนี้ ovary ใช่ไหมแต่มันใหญ่มากเพราะมันมีซิสอยู่เออได้ ส่วนอันนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นมะเร็ง endometrial นะ อันนี้หนูจะเห็นว่าอันนี้คือมดลูกใช่ไหมคะมดลูกปกติตรงนี้มันต้องเป็นไงคะ มันต้องว่างๆถูกปะแต่อันนี้มันเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก้อนมันดูขยุกขยุยตรงนี้ก็คือมะเร็งของ endometrial นั่นเอง บอกเอ๊ะอาจารย์รู้ได้ยังไงเป็นมะเร็ง endometrial อาจารย์ดูอย่างนี้อันนี้อันนี้คือเขาตัดตัดฝานมานะหนูจะเห็นว่าตรงนี้คือ endometrial ถูกไหมคะ endometrial เพราะฉะนั้นตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็นมะเร็งของ endometrial มะเร็ง endometrial อาจจะเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ได้ ฮอร์โมนเอสฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงผิดปกติใช่ เจอได้ อ่าจบแล้วดูแค่นี้เออ อ่าเรียบ